สวัสดีครับพี่น้องครับผมรุ่งสุริยาครับใครที่มีอาการปวดหลังปวดเอวปวดตามข้อนี่เลยครับผมนี่ รุ่งเองก็ประสบปัญหานั้นนะครับตอนนี้ครับขวดเล็กขนาดนี้ครับน้ำมันนวดนายหญิงนะครับตอบโจทย์ท่านได้ช่วยแก้ปัญหาท่านได้เวลาผมไปคอนเสิร์ตไปน้องเอ้ยปวดหลังนั่งรถนานๆนั่งคอมเมนต์นี่เจ็ดถึงแปดชั่วโมงนะ นะครับเกิดอาการแล้วนะตอนนี้หลักห้าแล้วอะหลักห้าขึ้นแล้วนะครับขวดเล็กแค่นี้ใช้ หนึ่งถึงสอง หยดนวดตามที่เราชาตามที่เราปวดหรือว่าใครที่ทำงานออฟฟิศนะฮะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือกระดูกทับเส้นนะครับปวดคอปวดไหล่ปวดกล้ามเนื้ออันนี้ช่วยได้น้ำมันนวดในหญิงนะฮะนวดในจุดที่ท่านปวดเมื่อย นะครับ สองถึงสาม หยดเท่านั้นเองนะครับ อ่าผมใช้มาหลายเดือนแล้วล่ะอันเนี้ย ตอนนี้ก็เกิดอาการแบบนี้แหละนะครับ นวดตามข้อนะพี่น้องนะเนี่ยตามเข่า นวดเข่านวดไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเป็นสูตรลับเฉพาะนะครับ สกัดจากสมุนไพรไทยและจีน นะครับผมนะเป็นต้นตำรับชาววังนะครับพี่น้องครับนี่ นวดเลยนวดตามข้อตามที่เราปวด นะฮะมันจะซึมได้เร็วมากเพราะเป็นระบบนาโนนะครับถ้าบอกราคาแพงไหมนะครับขวดเล็กๆแค่นี้ครับจับต้องได้แน่นอนนะครับหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ถ้าเพิ่ม เงินอีกหนึ่งร้อยสิบบาทครับเป็นห้าร้อยบาทนั่นเองนะครับรับไปเลยสามขวดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้จำนวนมากสิบขวดขึ้นไปสิบขวดครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนี่น้ำมันนวดนายหญิงตอบโจทย์ท่านได้นะครับพูดจริงๆไม่หลอกครับ